ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Frozenheim ก็มาแทน Oxygen Not Included ที่ผมเพิ่งทำเอ่อล่มสลายไปนะ <laughs> เกมนี้ก็เป็นเกมแนวสร้างฐานคุณผู้ชมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะชอบไหมนะ ก็หลังๆนี้อาจจะมีแบบเกมแนวสร้างฐานเกมสงครามเล่นมั่งอะไรเงี้ย แล้วก็มันมีมอดภาษาไทยผมก็ไปโหลดลงแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็คงจะแคสกันแค่โหมดเนื้อเรื่อง อาจจะแถมโหมด skirmish อีกสักอันหนึ่งนะ ก็ไม่เสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แคมเปญ แล้วก็อ่ะด่านแรกเลย ร่วงหล่น คือเกมนี้มันอยู่ในช่วงพัฒนาคุณผู้ชมก็อาจจะมีอะไรน้อยๆอะไรอย่าง ตำนานต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ภูมิปัญญาแก่ผู้ที่คู่ควรที่สุด ได้เผยแพร่ไปสู่คนของเรา ว่ากันว่ามีเพียงนักรบที่เก่งกาจที่สุดเท่านั้น ที่จะได้พบกับเหล่าทวยเทพ และนำพรอันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กลับคืนสู่ดินแดน อ่ะ มันมีแค่นี้แหละในเรื่อง <laughs> ไหนเป้าหมายหาทางกลับไปยังนิคมของเจ้า ก็คือตรงนี้สินะ ก็ไปตามทางเลยจ้า อันนี้เป็นหน่วยอะไร หน่วยขวาน ขุน ขุนด้วยนะ ไม่ใช่เป็นไพร่ธรรมดาคุณผู้ชมก็คือขุนขวาน การรบ โอเค ก็ ก็รบกับใครไม่เจอใครเลย แต่ภาพสวยนะดูดิ ต้นไม้นี่มันเป็นต้นๆเลยนะ อ้าว โผล่มาก็ฟันหมาซะเลย <laughs> อ่ะ อีส แอนิเมชันอาจจะแบบง่อยๆหน่อยนะ เกมมันไม่ใช่ค่ายใหญ่อะกอได้ไหมโอ้กอกอไปหน่อยโอ้โห หมดไปครึ่งหลอดคุณผู้ชม อ่ะ ไปทางไหนต่อวะ ทางนี้แล้วกัน อ่ะอ่ะทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ที่เดินเร็วๆนี่ก็คือผมกดไอ้ speed ไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เดี๋ยว มา มา ไป ไป ติด ติด ติดภูผา การสำรวจ อืม ในระหว่างการสำรวจอาจจะพบสิ่งก่อสร้างของศัตรูบนแผนที่ โอเค เก็ต ก็ยังไม่เจออะไร โอ้ นี่ไง นี่ไงมีการสำรวจ สำรวจหอคอย เป็นหอคอยไวกิ้งนะ เอาจริงมันก็สวยนะภาพอะภาพมันสวยมากเลยนะ ถ้าแบบแอนิเมชันหรืออะไรมันดีนี่คือแบบสุดยอดผม ผมชอบมาก ไป กองทัพศัตรูปรากฏตัวคุณผู้ชม อ๋อ ตรงนี้เหรอ เออ อาจารย์รู้แล้วจ้ะ โอ้ต้นไม้เยอะเหลือเกิน
On my way!
บวกเลยไหมบวกเลยไหม โอ้เหลือ เหลือกันอยู่สามหน่อ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว ซ่อน unit ของเจ้าในใบ ในใบไม้เหรอ ก็คือการ stealth นั่นแหละคุณผู้ชมก็คือ แอบด้อมด้อมย่องย่องเข้าไปใน หมู่มวลแมกไม้ตรงนี้ โอเค เชบเชบเชบนี่แค่นี้มันก็ไม่เห็นเราแล้ว โอ้แม่สาวน้อย เราเรามาหลอยมันได้ไหม ขอหลอยหน่อยนะ ขออนุญาตปล้นนะครับ อันนี้เขาก็ กำลังแบบว่า ผิงไฟกันอยู่ เราก็ต้องมาหลอยได้ด้วยคุณผู้ชม แต่อย่าให้มันเห็นแล้วกัน อ่ะ ไป
All right.
alright alright ถึงยังอ่ะ ถึงบ้านยัง อ่ะ เฮ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว เออ ไป ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอเค ขอสรรเสริญแก่โอดินในการสำ เอ่อ สำหรับการปกป้องของท่าน อ่า นี่เป็นทาวน์ฮอลล์ปะ โอเค ผู้รวบรวมและประมวลผลทรัพยากรต้องมอบผลงาน อ๋อ โอเค เก็ต ยังไม่ทันจะได้
Almost.
ก็คือ ก็คือตรงนี้ อ่ะ จัดไปคุณผู้ชม แล้วเราก็เริ่มก่อสร้างหมู่บ้านของเราอะนะ ต้องสร้างอะไรวะ กระท่อมชาวประมง อ่ะ มีแล้ว อ่ะ ใส่คนงานได้เลย แล้วก็ สร้างอะไรอีก กระท่อมคนตัดไม้ จัดไป คนตัดไม้ก็ต้องตัดอะไรที่แบบว่าต้นไม้เยอะๆ ขอดูก่อน ตัวนี้แล้วกันเนาะ มันหมุนได้ไหม เออ มันหมุนได้ จำได้ว่ามันหมุนได้อยู่ แล้วก็ กระท่อมนักสมาคมคนสะสมก็คือ ฟาร์มหินกับเหล็กนั่นเอง ผมแอบไปเล่น skin มิดมานิดนึงก็ ก็ ก็เละ ก็เละเทะไปแล้ว เออ เราก็กดสร้างไว้เลยคุณผู้ชม แล้วก็ เร่งความเร็วหน่อยนะ คุณผู้ชม ผมว่า เออเรา ไปสำรวจ map กันเถอะ
I got it.
เดี๋ยวเรามาฝั่ง ฝั่งนี้เราเคยมาปะวะ เคยมาแล้วนี่ เราต้องขึ้นไปข้างบนเนี่ย แล้วสำรวจขึ้นไปข้างบน คือ map มันสวยมากเว้ยจริงๆ แม่เกมเดี๋ยวนี้ map มันสวยจริงๆ <laughs> นึกถึงสมัยไปเรียนที่แบบยังเป็นแบบ polygon อยู่เลยอะ <laughs> นี่เราอายุเท่าไหร่เนี่ย ก็เดี๋ยวเรารอ ตอนนี้ผมก็เพิ่มกำลังการผลิตต่างๆอะนะ ตัวนี้ก็ผลิตได้เรื่อยๆคุณผู้ชม แต่ว่า ถ้าเรามีที่ผลิต คนฟอกหนังเพิ่มอีกสักอันก็ ก็คิดว่าจะเป็นเรื่องดี จริงๆอยากสร้างกระท่อมล่าสัตว์ด้วยเว้ย แต่ว่า มันเหมือนจะไม่มีสัตว์ให้ล่าปะ เออ เนี่ยมันมีอยู่ มันมีกวางอยู่ตัวเดียวเนี่ย <laughs> มันมีกวางอยู่ตัวเดียว แต่เรามีหนังอยู่ร้อยกว่านะ เราก็สร้างกระท่อมล่าสัตว์ได้ แล้วก็อันนี้ผมก็ เบิกทหารไว้เรื่อยๆคุณผู้ชม
As you wish.
ให้มันมากองกองอย่างเงี้ย จะได้ไปบุกถูก อันนี้ อันนี้ให้หน่วยสอดแนมเขาเดินหน้าไปก่อนเลยนะ เออ เราค่อยๆสำรวจไป อุ้ย เจอของ เจอของต้องรีบเก็บ จริงๆหน่วยสอดแนมน่าจะเดิน เจอกองทัพศัตรูว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เราโดนซุ่มมาวะ อ้อหมาโถ เราก็
On my way.
สำรวจเสร็จแล้วยังมันคุยไอ้นี่แม่งคุยเพลินเหรอ เอาเอาหมาหมากัดหมากัดหมากัด เออหมากัดเราเป็นพิษเป็นพิษสุนัขบ้านะ เดี๋ยวมัน
Kill! Kill them all!
อ่าหน่วยสำรวจกูตายหมดแล้ว โอ้ มองไม่ออก และ
As you
และอยู่กองเดียว แล้วก็กองเดียวแบบที่ไม่รู้ด้วยว่าหิว อะไรอ่ะ เฮ้ยคุณผู้ชมคืออะไรวะ คืออะไรกันไม่รู้ ไปดูใกล้ๆสิ ไปดูสิเร็วๆบ้านใครกันไม่รู้อ่ะ เราทำอะไรไม่ได้ไปดีกว่า เออก็ก็ไปมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละ แต่รู้สึกมันเราจะอ้อมไหม
On my way.
เออโอ้เจอของเจอของ เออระหว่างนี้ก็กลับไปคอย ผลิต สั่งเพิ่มอันนี้ไปเรื่อยๆด้วยนะ ทำไมมันถึงเบิกได้ช้าจังเดี๋ยว อืมอะไรมันไม่พอ เหล็กก็มี หนังก็มี เนื้อก็มี คน คนเหรอคนไม่พอเหรอ คนคนคน ขีดจำกัดทีมสิบสี่ทับยี่สิบ ก็จะเต็มแล้วนี่หว่า เออก็
As you wish.
ก็เราเราจริงๆคนเราก็เยอะแล้วนะ เออ แล้วก็เดี๋ยวจริงๆอยากให้มีแบบ เฝ้าเฝ้าฐานไว้บ้างนะตัวสองตัวก็ยังดี ผมไม่รู้ว่าคำว่าจำกัดทีมนี่มัน มันหมายถึงจำนวนประชากรหรือ หรืออย่างไรกัน ห้า อ่าโดนหมาแดกอีกแล้ว ทำไมแบบว่า โดนโดนหมาแดกบ่อยจังวะ เออเผลอไม่ได้เลย แล้วมันคือมันไม่มีฮิวด้วยไง อาจจะเป็นเพราะว่าแบบแมปแรกๆก็เลย ยังไม่มีให้ฮิวมั้ง หลังๆก็ตายดิมานั่งเบิกอย่างเดียว โอ้เป็นเป็นเหมือนจะเป็นหน้าผาหมดเลยเนี่ย เรียกว่าสุดแมป อ้าวสุดแมปแล้วเหรอ มันสุดแมปจริงนะเนี่ยเพราะว่ากล้องเราก็ขยับไปไม่ได้เหมือนกัน อ่ะโอเค แล้วก็ อันนี้ก็เบิกได้ก็เอาไปรวมๆกันไหม
As you wish.
สิบหก อ่าเจ็ด สิบเจ็ดเอ้าค่อยๆเบิกไป โอ้คุณผู้ชม เจอ เจอค่ายโจร สู้ไม่ได้หรอก <laughs> สู้ไม่ได้หรอกจริงๆเพราะว่า หน่วยสอดแนมแล้วก็เจ็บหนักอยู่ด้วยนะ เนี่ยเห็นป่ะมันมีฮิวป่ะเนี่ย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  เนี่ยเติมทีมใช้ทรัพยากรในการรับ อ๋อมันเติมได้เหรอ ว่าแต่ไปเติมที่ไหนมาเติมที่นี่หรือเปล่า ทาวฮอลลองดู นี่อะไรจ๊ะ ทรัพยากรใกล้หมดแล้ว หมดสิ อ่ะไม่ได้ใส่คน อันนี้มัน มันไม่เหลืออะไรแล้วก็ทุบทิ้งมันไปเนาะ อ่ะโอเคคุณผู้ชมทุบทิ้งไปแล้วก็ เรามีกระท่อมนักสะสมตรงนี้หนึ่งอันแล้วก็ ผมเหมือนผมเคยเห็น อยู่แถวๆนี้อันหนึ่ง นี่ไง เห็นไหมอยู่ในป่านี่หินนะปะ เออก็ต้องสร้างเผื่อๆไว้ ผมก็ดูแล้วสิบเจ็ด แปดเก้าเอาสิบแปด
All right.
มันเติมทีมได้แต่มันเติมยังไงประเด็น เนี่ยมันเติมไม่ได้ ใช้ทรัพยากรและรับสมัครอยู่ในที่หายไปเออมันแต่ว่าไม่รู้ว่ามันไปเติมที่ไหนอะสิ กระท่อม healer ป่ะ ยังไม่จบไอ้กระท่อมเนี้ยนะอ๋อนี่นี่ไง อ๋อ แบบนี้นี่เอง ฉันได้แล้วเติมทีม ไหนพวกไหนบ้างแหว่งออกมาฮู้ฮู้ฮ่าฮ่า ห้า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 โอเค เอาคนที่ขาดออกมา โอเคมานี่มานี่มานี่ มากระท่อม healer ตรงนี้ ไปหาหมอหน่อยลูก หรือว่ามันเป็นมันมาเติมตรงไหนวะกำลังงงว่า เอ๊ะมันต้องมาเติมตรงที่ฝึกหรือมันต้องไปเติมที่กระท่อม สิบแปดระเบิดได้อีกสองทีม เออแล้วก็ อ๋อมามาเติมที่หน่วยฝึกได้เลยคุณผู้ชม
All right.
ธนูเยอะแล้วอะนะ ยุบทีมได้ไหม ไม่ได้ รู้สึกว่าธนูจะเยอะไป โอเคยี่สิบ เราจะได้ไปทำตามภารกิจแล้วก็ยกไปให้หมดนี่แหละ <laughs> เรียกว่ายกพวกกันไปเลยนะ มีเท่าไหร่เอาให้หมด มันอัปเกรดได้ไหม เออไม่ได้ เดี๋ยวขอเบิกแบบว่า เบิกเราไวกิ้งสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วโหอยู่กันยังยังอยู่กันได้เลย กำลังงงว่าเอ๊ะหลังคาไปไหนอ๋อไม่มีหลังคา ซ่อมแล้วด้วย นี่อะไรอ่ะ คนเฝ้าประตูมีโจรซ่อนตัวอยู่ในป่าใกล้ๆเราจะไม่ปล่อยให้เจ้าผ่านไป โอเค ว่าว่าแต่โจรอยู่ไหนล่ะ
All right.
เอ๊ะเหมือนเราเคลียร์ไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ นี่เราต้องมา มาวิ่งหาโจรอีกแล้วเนี่ยมืดก็มืด บ้านนั้นหรือเปล่าวะ อ๋อ คุณผู้ชม โจรนี่ไงโจรนี่ ทั้งแก๊งเลย มึงเจอกู เดี๋ยว เดี๋ยวเจอการหมุนมุมเอ้ยหมุนมุมกล้องแป๊บนึง
I got it!
เอามานี่ กองนี้มานี่ แล้วก็ พลหอกมา เอ้ยพลหอก ขวานมา ขวาน ขวาน ขวานนายมาจามนี่เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอนายรอธนูแป๊บหนึ่ง นี่อะไรจ๊ะ ชาวบ้านไม่กี่คนที่อาศัยอยู่ตามลำพังในป่า พวกเขาต่อสู้กับโจรและสัตว์ป่า โอเคจ้ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆก็เล็กจริงๆอะนะ หมู่บ้านแบบว่า มีกันอยู่สามคน โอเค มา มา ลุยลุย ฆ่าโจรก่อนเลย จริงๆเราเอา
All right!
ธนูวิ่งเข้าไปใส่มันก็ไม่น่าจะรอดแล้วอะ เอ้า อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนอะ คนทัพศัตรูปรากฏตัว เอ้า หรือว่ามันตายไปหมดแล้ว อ๋อ นี่นี่นี่ไง เออเออยิงเลยยิงเลยยิงเลย แค่เจอธนูกูก็ไม่น่ารอดแล้วล่ะ เออ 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 เฮ้ย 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 โอ้สงสัยจะเยอะ เฮ้ย เออสงสัยจะเยอะทำหมดละ
As you wish.
อ่ะ แล้วก็ต้องกลับไปฮิว เฮ้ย ทำไมมันกากจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค พวกนายมานี่ พวกนายกลับมา กลับมาที่ฐานก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอเติมก่อนนะ แล้วค่อยเราไปที่ประตูใหม่ โอเค คุณผู้ชม เราไปเติมทหารกลับมาแล้ว
As you wish.
ผ่านได้ไหมจ๊ะ เบเบ้ อ่า ผ่านได้แล้วเว้ย แล้วก็เราต้องไปเอิร์นอะไรสักอย่าง ยาร์เออร์แลนด์ ก็คือเหมือนกับเอิร์นก็คือแบบ feel แบบเจ้าเมืองอ่ะคุณผู้ชมเป็นยศของเขาอ่ะนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ประมาณนั้นอ่ะ ถ้าที่เคยดูในหนังอ่ะ อารมณ์แบบเป็นเจ้าเมืองอ่ะ โอ้ มีสะพานด้วย
Almost.
Almost มาละ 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 สวัสดีจ้า แต่มันไม่ขึ้นว่าเป็น ไม่ขึ้นให้โจมตีนะ คงมาได้แหละมั้ง มาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้ว มาแล้ว อืม แล้วไงต่อ กว่าจะได้ กว่าจะเข้าเรื่องเข้าราว ไปก่อนเลย ดีที่เจ้าอยู่ที่นี่นะ หอสังเกตการณ์ของเราโดนโจรยึดไป เราเสียการควบคุมพื้นที่และไม่สามารถขนส่งเสบียงของเราผ่านป่าไปได้ ก็คือยิง เดี๋ยว เดี๋ยว ใคร อะไรอ่ะ อ้าวทำไมทำไมบ้านไฟไหม้อ่ะ เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ โดนอะไรอ่ะ เอ้าอยู่ๆก็ไฟไหม้ซะอย่างนั้นอ่ะ ไม่เป็นไร มีบ่อน้ำ อะไรอ่ะ มันมีทหารด้วยนะ มีทหารอยู่ในเรือคุณผู้ชม เป็น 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 เป็นผู้หญิงมีเขา
On my way.
น่าสงสารเขานะโดนสวมเขาซะแล้ว พาม โอ้โหทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ๋อ เราสามารถกดชิปเพื่อตัดกองที่เราไม่ต้องการออกได้ โอเค มา อ่ะ เปรี้ยวจังนะคุณ เปรี้ยวเหลือเกินในกองสำรวจฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเอากองสำรวจกองธนูออกไป ออกไป ไป ออกไป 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 แล้วเหลือแต่กองขวานไว้
As you wish.
เดี๋ยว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  มารวมกันก่อน พวกเราเรามาชุมนุมตรงนี้กันนะ เออ เราต้องแบบทำอะไรมันต้องมี เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ยุทธวิธี เอ้า เข้าไปเลย
None of them alive!
เอ้า เออ จะอะไรนักหนา ทำไมทหารกูปลาปะ เออ ยิง อีช อ๋อ คุณผู้ชม ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว ปัญหามาจากไหน <laughs> ยิงโดนพวกเดียวกัน ไม่นะ เกือบไป โอ้กองขวานผมตายเกือบหมด วิ่ง วิ่งกลับไปเติมใหม่ได้ไหม เออ ขอ ขอวิ่งกลับไปเติมใหม่ก่อนแล้วกัน โอเค คุณผู้ชม ผมไปซ่อมทหารมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไป
As you wish.
สำรวจตรงนี้กันดีกว่า เออ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ถ้ามีปาปริก้าดังนั้น เราพวกเยอะไว้ก่อน คือเนี่ยดูดิ มันแดงอะ ในแผนที่มันแดงอะ ถึงตรงนี้มันไม่แดงแต่แผนที่มันแดงอะนะ นี่แล้วไง ยานเออร์แลนด์ทรยศเจ้า ไหนกูว่าแล้วเชีย มาดิ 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 เออ มาดิ มา มาดิ มา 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 มา
All right.
มาคุยกับกองธนูกูนี่มา เดี๋ยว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  ทำไมมัน มันไม่บวกกันเลยวะ ฮึบ อ้าว เฮ้ย เผา เผามันให้หมด เผา ของของมา เออ มาดิ มาดิ มา ตี ตีอย่างนี้ เฮ้ย กองธนูมานี่ นี่ เผาบ้านแม่งเลย ไม่เจียมตัวนะเราอ่ะ หมดยัง หมดแล้วเผา เผาให้หมดคุณผู้ชม ช่างมัน เดี๋ยว มันมีเท่าไหร่เวลายังเต็มอยู่ ไม่เป็นไร เผาแม่งเลย เออ ให้ให้ฐานมันบึ้มก่อนที่มันจะทำอะไรเราได้ เออ มาดิ มันมาไม่ถึงเราหรอก เชื่อผม มันอยู่ตั้งไกล เนี่ยดูไฟท่วมแล้วนี่ เรียบร้อย แค่นี้เอง เตรียมการซะเนิ่นนานเรา เฮ้ยแต่ฐานมันสวยมากเลยนะ ฐานเป็นแบบวงกลมเลย แล้วไงต่อ หลบหนีจากนิคมก่อน ที่คนของเออร์แลนด์รวบรวมพรรคพวกออก
All right.
<laughs> คือเอาง่ายๆคือ คือ คือตีเขาเสร็จแล้วก็ก็ชิ่งกลับนั่นแหละ อ่ะ ว่าแล้วเราก็วิ่งหนีดีกว่า อ๋อ นี่ก็คือฐานแม่มันพังแล้ว มันก็จะ มันก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยไปเลยนะ เดี๋ยว ทหารจ๋ามานี่
As you wish.
เออกลับมา กลับมา ก็เป็นเกมที่แบบว่าเล่นเพลินๆ ภาพก็สวย แต่ว่า เอ่อ รู้สึกว่า เอ ไอ จะดูโง่ๆหน่อย แต่ก็ช่างมันให้อภัย ก็ถ้าแบบฟังภาษาไทยออกก็ช่วยเอาไปปรับปรุงด้วยก็ดีนะ
On my way.
เออ มาเร็วๆ รีบหนีกันดีกว่า ก่อนที่จะชาว อะไรชื่ออะไรนะ ชาวเออร์แลนด์จะมา
All right!
จัดการเราคุณผู้ชม พัง พังแม่งทิ้งได้ไหมเนี่ย เกะกะชิบหาย เออ อ่ะ ไม่ออกมาอีก ใครให้
Almost!
ไอเนี้ย จริงๆมัน ผมเข้าใจแล้วทำไมมันขึ้นมายิง มันไม่ได้ยิงหรอก มันคือไฟ ไฟภาษาอังกฤษอะมันแปลได้สองอย่าง คือไฟไหม้ แล้วก็แปลว่ายิงก็ได้ หรือจะแปลว่า
Almost.
ไล่ออกก็ได้ อย่าง get fire อะไรเงี้ย ดังนั้นนั่นแหละ มัน มันคือไฟไหม้ เอ้า ไฟไหม้ ไฟไหม้ฐานกูซะแล้ว Frozenheim Frost เออ Frozenheim นะ แล้วไงต่อ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ก็นี่แหละคุณผู้ชม เดี๋ยว part หน้าค่อยมาต่อภารกิจสอง ภารกิจสามแล้วกัน ถ้าใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับ Frozenheim part นี้ก็ต้องจากไปแล้ว ไปแล้ว สวัสดีครับ